A broken glass while I'm thinking in my head. I mind my own, I don't even break a sweat. Oh, this matters is insane. Why you still living?
สวัสดีครับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการ101จำกัดนะครับวันนี้เราจะมีไฮไลท์นะครับสำคัญเจ้า Isuzu Rodeo เครื่อง 2.8 นะครับรถปี 40 นะครับคันนี้นะครับมีการเก็บรายละเอียด detail ให้หล่อสวยแกร่งเพียงใดเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมรายละเอียดของเจ้า Isuzu Rodeo 2.8 4x4 Single Cab คันนี้กันเลยครับผม
Untold stories, they were left behind. The silent breeze, I got nothing on my mind. This matters is insane. Why you still living vain? I'm not the one you.
ผมเดี๋ยวมาชมตัวแรกนะครับที่โดดเด่นกันเลยนะครับก็จะเป็นการทำสีนะครับด้วยการที่จะเลือกใช้นะครับสีตัวนี้คือเป็นโทนสีม่วงนะครับม่วงแก้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีระบบ 2K แห้งช้าเต็มระบบนะครับทำให้ตัวรถนั้นมีความงดงามเงาใหม่เหมือนกับรถป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะครับผมครับผมสำหรับภายในนะครับเจ้า Isuzu Rodeo คันนี้นะครับเราได้ทำการเก็บใหม่นะครับทั้งภายนอกภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ผ้าหลังคานะครับแผงนวมประตูนะครับผ้าเบาะนะครับยางหุ้มคันเกียร์ต่างๆนะครับเราทำการ set up นะครับบิวให้ใหม่หมดนะครับทำให้ตัวรถนั้นนะครับมีความงดงามนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในนะครับสำหรับรถมือ2ของบริษัทอุ๋งเรืองบริการ101จำกัดของเรานั้นจะต้องมีความแข็งแกร่งและก็สวยงามใช้ได้ยาวนานนะครับผมครับผมตัวต่อมาก็เป็นลวดลายสติกเกอร์นะครับลูกค้านะครับขอมาเราก็มีทีมกราฟิกนะครับที่ดีไซน์นะครับแบบตามความต้องการของลูกค้าให้เลือกแบบจนพอใจก่อนเราก็ทำการติดตั้งนะครับสติกเกอร์ตัวนี้ลงไปให้กับลูกค้านะครับแล้วก็กระบะดั้มนะครับสเปคตัวนี้คือเป็นรั้วสูง2ราวนะครับก็จะมีความสูงอยู่ที่60 เซนนะครับแล้วก็จะมีความยาวหัวจดท้ายกระบะนะครับอยู่ที่2เมตร45 เซนนะครับอันนี้แล้วก็มีความกว้างที่เมตร74 เซนนะครับเพราะตัวถังคัสซี body มันเล็กจำเป็นที่จะต้องผลิตตามตัว size body ของรถนะครับผมแล้วก็ ฝาท้ายฝาข้างนะครับหรือรั้วราวข้างนะครับก็สามารถที่จะถอดได้ทั้ง 3 ด้านนะครับตรงนี้ก็บอกได้เลยอเนกประสงค์ในการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับผมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปชมรายละเอียดเริ่มต้นจากล้อหน้ากันก่อนเลยนะครับผมเริ่มต้นจากล้อหน้าทำการเปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นลายของหยดน้ำแลนโซ่นะครับขอบ16รัดด้วยยาง 26575 R16 ของคอสวินนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นยาง mud terrain สามารถที่จะลุยตะกุยได้เป็นอย่างดีนะครับผมสำหรับยางตัวนี้นะครับผมเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการนะครับ set up นะครับตัวช่วงล่างนะครับในการที่จะใช้งานสำหรับบรรทุก 3 ตันนะครับเดี๋ยวเราไปชมช่วงล่างด้านหลังกันเลยนะครับผมรถคันนี้นะครับเพลาหลังนะครับยังเป็นเพลาเดิมนะครับตัวนี้เราใช้กระทะเป็นกระทะที่มีความหนาพิเศษนะครับจะรัดด้วยยาง 26575 R16 ของตัวยางคอสวินนะครับเสร็จแล้วเรามาชมตัวช่วงล่างแหนบนะครับแล้วก็ตัวโช้คอัพหลังว่าเราทำการเสริม step ไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับตัวชุดช่วงล่างก็จะมีการเสริมแหนบนะครับเข้ามาใหม่นะครับจาก standard ก็ทั้งหมดก็จะอยู่ที่ 7 แผ่นนะครับผมจะเป็นแหนบตัวแหนบกอดแหนบรองตัวแหนบกอดมาอีก2นะครับแล้วก็จะเป็นแหนบไม้คานอีก3ตัวนะครับแล้วก็จะมีตัวตรงเตงหลังที่เป็นแบบบูทเหล็กนะครับแล้วก็โช้คอัพหลังนะครับที่เป็นขนาดใหญ่ของตัว Profender นะครับตัวนี้ก็จะมีขนาดที่หนึบเป็นพิเศษหนึ่งนะครับในการที่จะเข้าโค้งหรือการที่จะบรรทุกนะครับผม ครับผมส่วนตัวช่วงล่าง Isuzu Rodeo คันนี้นะครับเราได้ทำการ set up ใหม่ทั้งระบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกระบบบูชปีกนกระบบลูกหมากนะครับระบบเพลาอัดจระบีต่างๆนะครับลูกปืนล้อต่างๆนะครับเราเช็คบิวใหม่หมดเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการนะครับหรือระบบคลัตช์นะครับเปลี่ยนเป็นใยทองแดงนะครับระบบหวีที่มีแรงกดที่ดีขึ้นนะครับในการที่จะใช้งานสำหรับงานบรรทุกโดยตรงนะครับแล้วก็ตัวระบบนะครับของเครื่องยนต์ต่างๆนะครับมีความงดงามเพียงใดเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเข้าชมตัวห้องเครื่องยนต์ของรถ Isuzu Rodeo คันนี้เลยครับผม โอเคเดี๋ยวมาชมเครื่องยนต์กันเลยนะครับตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 2,800 นะครับ cc นะครับตัวนี้ก็จะมีเทอร์โบนะครับอยู่แล้วนะครับเป็นเครื่องยนต์เดิม standard โรงงานนะครับเรามาเช็คระบบใหม่นะครับแล้วก็มีการ ตรวจสอบนะครับในเรื่องของจุดรั่วซึมต่างๆนะครับ ปั๊มน้ำนะครับหรือซีลต่างๆที่มีการชำรุดหรือเสื่อมสภาพเราก็ทำการ set up ใหม่แล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็บิวนะครับให้ตัวรถนั้นนะครับกลับมามีสภาพที่พร้อมใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการ101จำกัดของเรานั้นเป็นคนที่ทดสอบแล้วก็เป็นการที่ recheck ใหม่ทั้งหมดสำหรับรถเจ้า Isuzu Rodeo คันนี้นะครับแล้วก็ตัว ดัมนะครับสำหรับเจ้า ISUZU RODEO นะครับ 2.8 คันนี้นะครับใช้ระบบเป็นตัวปั่นปั๊มนะครับเพื่อจะให้ไฮดรอลิกทำงานนะครับตัวปั๊มตัวนี้ก็จะนะครับใช้ตัวลูกรอกเสริมมาจากคอมแอร์นะครับต่อลงไปที่ปั๊มตัวปั่นหน้าเครื่องตัวนี้จ่ายไปตัวที่ไฮดรอลิกปั่นปั๊มนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปทดสอบระบบการใช้งานของ dump จะใช้งานแบบไหนวิธีไหนที่จะสามารถที่จะยก dump ได้นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเดี๋ยวผมจะสตาร์ทนะครับให้เพื่อนๆชมวิธีการขึ้น dump นะครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนนะครับเพราะตัวนี้เป็นระบบปั่นหน้าเครื่องจำเป็นที่จะต้องมีเครื่องยนต์เป็นตัวทำงานนะครับเสร็จแล้วนะครับวิธีแรกก็คือจะเป็นสวิตช์นะครับตัวนี้คือสวิตช์ในการเปิดปั๊มปั่นหน้าเครื่องนะครับตัวนี้ก็เปิดขึ้นนะครับเสร็จแล้วจะมีคันโยกนะครับคันโยกตัวนี้จะเป็นตัวสั่งจ่ายในการขึ้นลงของตัวกระบะดั้มนะครับเดี๋ยวผมจะกดตัวคันโยกขึ้นลงให้เพื่อนๆดูนะครับผมเดี๋ยวดูการขึ้นของกระบะดั้มเลยครับผม
You're the victim of your own mistakes. It's sad to hear the lights under the street lights, under the street lights.
ครับผมก็เริ่มต้นจากตัวนี้นะครับก็คือระบบปั่นหน้าเครื่องนะครับ ถังไฮดรอลิกตัวนี้นะครับที่ติดอยู่ภายนอกนะครับจะมีความจุน้ำมันไฮดรอลิกอยู่ที่ 40 ลิตรนะครับตัวนี้แล้วก็จะมีการเดินระบบกรองในถัง 1 ตัวนะครับแล้วมีกรองนอกถังอีก 1 ตัวนะครับแล้วก็มีการนะครับวนน้ำมันนะครับเข้าตัว control ไฮดรอลิกนะครับ control ตัวนี้จะเป็น control 2 แกนนะครับเพื่อจะนะครับสั่งจ่าย ตัว dump นะครับให้ขึ้นกับลงนะครับตัวนี้ก็เป็นแกนไฮดรอลิกที่เป็นแกนใหญ่โดยเฉพาะสำหรับการที่จะยิงปั่น dump นะครับตัวนี้ทำการติดตั้งนะครับเดินระบบจากช่างผู้เชี่ยวชาญโดยตรงจากบริษัทของเรานะครับแล้วก็สำคัญนะครับตัวรถคันนี้นะครับในการที่ติดตั้งตัวถังกระบะดั้มนะครับซึ่งตัวคัสซีตัวนี้เราได้ทำการซับเพิ่มนะครับบนล่างเลยนะครับผมให้มีความหนาเป็นพิเศษนิดนึงนะครับในการใช้งานของตัวรถรุ่นเก่าค่อนข้างที่จะมีคัสซีที่เล็กจำเป็นที่ต้องมีบางทีจะต้องเสริมเพิ่มนิดหน่อยนะครับในการ set up ตัวถังนะครับ แล้วก็ส่วนตัวเฟรมคัสซี dump นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเฟรมคัสซีนะครับสำหรับตัวเจ้าโรดิโอคันนี้โดยตรงนะครับเราไม่ได้ผลิตตัวกระบะดั้มเป็นสำหรับ free size นะครับเราผลิตเฉพาะรุ่นโดยตรงนะครับสังเกตง่ายๆนะครับจุดยึดเราก็จะใช้จุดยึด standard อยู่เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่เสริมเป็นบางจุดให้มีความแข็งแรงนะครับอย่างตัวนี้ก็จะมีการเสริมเพื่อความแข็งแรงในการยึดเฟรมคัสซี dump นะครับแล้วก็การออกแบบดีไซน์นะครับตัวนี้ก็บอกได้เลยว่าเราได้ทำการเขียนแบบแล้วก็ออกแบบโดยวิศวกรที่เชี่ยวชาญของบริษัทอู่เรืองบริการ101จำกัดของเรานะครับเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปลง dump ให้เพื่อนๆดูกันว่าการลงนั้นไม่ต้องติดเครื่องก็ได้นะครับสำหรับการลง dump นะครับเดี๋ยวผมจะกด dump ให้เพื่อนๆชมกันนะครับผม สังเกตตัวกดปุ่มตรงนี้แล้วก็ดัมก็จะไหลลงเลยนะครับผม ก็จะมีระบบเบรกช่วยนะครับตอนลงสุดท้ายนะครับเพื่อจะไม่ให้ดั้มกระแทกนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นเบรกในตัวของกระบอกต่างหากนะครับผม เดี๋ยวมาชมตัวถ้อยเสียตัวนี้ก็เป็นถ้อยเสียสแตนเลสนะครับที่ลูกค้า request นะครับขอมานะครับเราจัดตัวท่อไอเสียสแตนเลสตัวนี้เป็น4ปากนะครับก็จะเป็นการเดินท่อนะครับมาจากตัวคอเทอร์โบนะครับออกมาจนถึงปลายนะครับขนาด3นิ้วนะครับตรงนี้ก็จะมีนะครับหนึ่งละของเสียงนะครับแล้วก็มีการอัตราเร่งตอบสนองในรอบต้นที่ดีขึ้นนะครับผมทำให้เกิดการใช้งานในการบรรทุกที่ดีนะครับสำหรับการที่ set up แล้วก็การเดินท่อ step นี้ครับผมรายละเอียด detail ในการทำรถเจ้า Isuzu Rodeo คันนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเราเก็บทุกจุดเก็บใหม่ทั้งคันนะครับสำหรับเจ้า Rodeo Isuzu Dragon Eye นะครับ 4x4 มือ 2 คันนี้นะครับผลิตจากบริษัทอุ๋งเรืองบริการ 101 จำกัดของเรานั้นนะครับออกมาให้เพื่อนๆนะครับชมกันว่ามีความงดงามเพียงใดนะครับหากถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับบริษัทอุ๋งเรืองบริการ 101 จำกัดของเราด้วยนะครับเดี๋ยวมีคันไหนดีๆเด่นๆหล่อๆนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหากเพื่อนๆต้องการนะครับสนใจอยากได้แบบนี้นะครับหรือแบบไหนที่ท่านต้องการนะครับก็ทักแชทเข้ามาถามเราหรือกิ้งก้างเข้ามาถามเราได้นะครับเบอร์โทรผมจะขึ้นให้ทางหน้าจอเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
You're the victim of your own mistakes. I'm not the one, you're the victim of your own.
Still living fate. I'm not the one, you're the victim of your own mistakes. It's sad to hear the lights under the street lights, under the street lights. Untold stories they were left behind. Silent please, I got nothing on my mind. As madness is insane, why you still live in vain? I'm not the one, you're the victim of your own mistakes. It's sad to hear the lights under the street lights, under the street lights.